เมื่อใดที่เรายอมศิโรราบและยอมจำนนกับสิ่งที่มันคือแก่นแท้ของชีวิต เราจะรู้เลยว่าเรากำลังเข้าสู่กระบวนการแห่งการบรรลุถึงชีวิตที่ล้ำเลิศที่สุดแล้วในวินาทีนี้ ผมเพียงแค่ปรารถนาที่จะทำให้พวกเราได้สัมผัสกับความรู้สึกถึงชีวิตที่แท้จริงที่ผมเชื่อว่ามันมีอยู่จริงและผมได้สัมผัสแล้ว มันคือความรักที่เป็นอมตะ คือความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่มันสว่างไสว คือความรู้สึกที่ไม่มีสิ่งใดจะมาเทียบเคียงทดแทนได้ เมื่อใดที่เราเข้าถึง เมื่อใดที่เรารู้สึกได้ The Masterpiece New Normal เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ผู้ค้นพบระบบปฏิบัติการทางจิตยุคใหม่ เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่สี่ episode ที่สาม ตอนสัญชาตญาณพิเศษ สัมผัสหัวใจของคุณเหมือนที่พวกเรากำลังสัมผัสหัวใจของผม สัมผัสหัวใจของผม เหมือนที่ผมกำลังสัมผัสกับหัวใจของพวกเรา ได้โปรดรู้สึกกับมันด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่เถิด พวกเราที่รัก ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากมาก ที่เราทุกคนจะเอาชนะ สิ่งที่มันกำลังรบกวน หรือรุมเร้าชีวิตของเรา แต่มันก็ยิ่งใหญ่ และมีเดิมพันที่เราอาจจะเสียสละอุทิศชีวิตได้ กระทั่งยอมเป็นยอมตาย เสียสละเลือดเนื้อชีวิตของเรา และก็ไม่มีวันที่เราจะหวาดหวั่น ก็เพื่อสิ่งเดียวไง เพื่อเปล่งประกายของชีวิตที่แท้จริง เพื่อยืนหยัดในความรักอันบริสุทธิ์และงดงาม เพื่อใช้สัญชาตญาณของการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ อย่างมีความหมายและมีคุณค่าที่สุดในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่ ผมเชื่อว่าพวกเราจะรู้สึกและสัมผัสกับประสบการณ์นี้ได้เช่นเดียวกับผม อย่าดูถูกตัวเอง อย่าทำให้ชีวิตของเราต่ำต้อย แต่ก็อย่าโอ้อวดและใช้ชีวิตอยู่ด้วยความจองหอง ถือดี จงใช้ความรู้สึกนี้เสมอเหมือนกับการศิโรราบกับตัวเอง เราจะไม่สามารถค้นพบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราได้เลย ตราบเท่าที่เรายังหลงละเลงอยู่ในอัตตา หรือความเลินเล่อ เมื่อใดก็แล้วแต่ ที่เราละวางความหยิ่งพยอง และยอมจำนนกับชีวิตในแบบของคนที่ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิตอย่างแท้จริง เราจะเข้าถึงประสบการณ์ที่ล้ำเลิศที่สุด สัญชาตญาณจะนำพาเราไปสู่สัมผัส หรือประสบการณ์ที่เราปรารถนา ความเร้นลับของชีวิต จะนำเราไปสู่การเปิดเผย ความงดงามของดวงวิญญาณ และเกิดการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้เราเข้าใจ ถึงชีวิตอย่างลึกซึ้ง เข้าใจถึงการเกิดใหม่ ทางจิตวิญญาณ เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุดในแบบที่เราสามารถสัมผัส และตระหนักรู้ได้ด้วยตัวเอง เรามาไกลแสนไกลจากกลุ่มดาวลูกไก่หรือโอไลออน และหลายล้านปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาของวิวัฒนาการแห่งชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราคงไม่รู้หรอกว่าชีวิตของเราถูกเข้ารหัสไว้ด้วยวิวัฒนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด ของปัญญารู้แจ้งแห่งจักรวาล จนถึงวินาทีนี้ เราถึงได้รู้ความจริงว่าวิวัฒนาการแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ เป็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้แจ้งในตัวของมันเอง เพียงแค่รอการขัดเกลา ฝึกฝน และวิวัฒนาการในระดับสูงสุด จากสัญชาตญาณสู่ปัญญารู้แจ้งนั่นเอง ถึงเวลาแล้วที่เราจะเข้าใจความจริง ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างลึกซึ้ง ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตจะเปล่งประกายรัศมีของตัวมันออกมานั่นเอง ผมใช้คำพูดที่ว่า วิญญาณนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะรู้ แต่มันคือความรู้สึกที่เปล่งประกายอย่างล้ำเลิศที่สุด เมื่อเรารู้สึกได้ รู้สึกกับมัน สัมผัสกับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา แล้วเราจะรู้ว่า ภารกิจแห่งการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ของพวกเราทุกคน มันคือสิ่งที่สุดยอดที่สุด เมื่อเราค้นพบความลับของสิ่งนี้ รู้สึกกับหัวใจของเราให้มากขึ้น รู้สึกกับสัญชาตญาณ และการตระหนักรู้แท้ของชีวิต รู้สึกกับหัวใจของเราที่เรากำลังสัมผัสกับตัวเองอย่างแท้จริง และขอให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างล้ำเลิศที่สุด บนโลกใบนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้ และตลอดชั่วนิจนิรันดร์กาล ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER